สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube แฟนคลับลุงพล ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นการแจ้งเตือนเวลามีการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube คอยบอกเจ้าแล้ว ได้พูดไว้ดังนี้ครับ ผมถามนะครับ มันหาว่าผมน่ะเป็นยี่ปั๊วได้กำไรมากกว่าลุง อย่างนั้นน่ะ อย่างนี้ มึงรู้ไหมว่าลุงกับป้าน่ะ เขาดีลโรงงานเอง บิลหรือบินน่ะ เขาก็ตีจากโรงงานออกมา ไอ้นี่น่ะ เข้าใจไหมคำว่าปลีกกับส่ง หูเข้าใจไหม ดิ้นดิ้น พูดใส่ร้าย ลุงเขาดีลกับโรงงานเอง อยากจะได้แบบไหนอย่างไง บินน่ะ ก็เป็นชื่อของโรงงาน เขาต้องออกมาชี้แจงมึงเหรอ มึงเป็นใคร มึงคิดว่าลุงกับป้าน่ะ เขาโง่ขนาดนั้นเลยเหรอ เขาน่ะ จะไม่รู้เอกสารเลยเหรอ หนูผี มโนไปเรื่อย เลอะเทอะ การที่เราจะทำธุรกิจอะไร มึงน่ะ ไม่ต้องไปเสือกไปสอนเขาหรอก เขารู้ เขาฉลาดพอ เขาไม่ได้โง่ดักดานเหมือนมึง เพราะฉะนั้นน่ะ อย่าแพร่ม เขาต้องเอาเอกสารมานั่งโชว์มึงเหรอ มึงเป็นใคร มึงน่ะ แค่น้อง แต่มึงยังด่าเขาทุกวี่ทุกวัน ประจานเขาทุกวัน ปากบอกรักหลาน ระวังจะโดนเท้าหลานนะ บอกไว้ให้ ลุงเขาดีลกับโรงงานอยู่แล้ว บินน่ะ ก็มาจากโรงงานเลย อย่าโชว์โง่ให้เยอะนะ หนูผี เพราะฉะนั้นน่ะ ทำอะไรคิดพินิจพิจารณานิดหนึ่ง มึงคิดว่ามึงเป็นใครอ่ะ เขาต้องฟังเหรอ แล้วมึงเป็นใคร โง่แล้วอวดฉลาด สิ่งที่มันพูด ทุกวันมันไม่ได้มีความเป็นจริงอะไรเลย มึงทำอะไรไม่เคยสำเร็จเลย สร้างละครไปเรื่อย ไอ้นี่น่ะ พูดเพราะมีคนจ้างให้มาพูดเรื่องนี้ หนูผีพูดตามใบสั่งของยานตลาดไทย สิ่งที่พูดน่ะทุกอย่าง คนอย่างมันน่ะไม่มีสมองพอที่จะพูด ต้องมานั่งพูดหรอก มันพูดตามใบสั่ง ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube ค่อยบอกเจ้าแล้ว ได้พูดไว้ดังนี้ครับ วันนี้จะฝากถึงหนูผี ไม่รู้อะไรก็ออกมาพูด บริษัทเนี่ยเขาจดมาก่อนที่กูน่ะจะเข้ามาอีก บริษัทมนโอมเนี่ยนะ ไม่ใช่ว่ากูพาเขาไปจด เขาจดบริษัทเอง ไม่ต้องมาเสือกมาดิ้น บริษัทเนี่ยลุงกับป้าแกได้ไปจดก่อนที่ผมจะเข้ามาบริษัทเนี่ยเอกสารก็ชัดอยู่แล้ว มันออกมา มโน แสดงความโง่มึงหาว่าครีมนี้ลุงกับป้าน่ะไปเอาของใครมามึงพูดอย่างนี้น่ะระวังโดนโรงงานเขาฟ้องนะ จะบอกไว้ให้ปากหาเรื่องมึงไม่ดูข้างกล่องหรือว่าบริษัทใครจดจำหน่าย และครีมนี้เป็น บริษัทของมนโอมลิขสิทธิ์ของเขาเขาต้องออกมาบอกมึงทุกเรื่องไหมมึงเป็นใคร เป็นคนที่ไม่มีอะไรเลยแต่เสือกออกมาแสดงความโง่ แล้วที่มึงน่ะพูดเนี่ยว่าครีมเนี่ยสารสกัดไม่ครบ พูดให้ดีมึงกำลังหมิ่นโรงงานนะไม่รู้อะไรแล้วพูด เขาน่ะอ่านหนังสือเป็นเรื่องเอกสาร ไม่ใช่เหมือนมึงน่ะจบปริญญามาแต่กด เอ ที เอ็ม ไม่เป็นมึงนี่แม่งแสดงความโง่ทุกสิ่งทุกอย่างไม่รู้อะไรเอกสารสำคัญใครมันจะไปทำแทนได้ส่วนผสมแต่ละอย่างน่ะมันเป็นสูตรของบริษัท ไม่รู้อะไรอย่าออกมาพูดมึงทำอะไรดีมั่ง ออกมาสอนคนนั้นคนนี้แสดงความโง่มึงนี่ตัวเสี้ยมเลย สภาพมันน่ะมีปัญญาอ่อน สงสัยมันน่ะสงสารคนในครอบครัว ที่มีน้องมันอย่างมันน่ะ เกิดมามีปมไม่ทำมาหากินอะไร นั่งด่าแต่คนอื่นเอกสารสำคัญ ของเจ้าของบริษัทเขาต้องไปดูแลเองอยู่แล้ว ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube มหามุนี Channel ได้พูดไว้ดังนี้ครับ ผมบอกแล้วว่านี่คือหลักการทำงานด้วยพรหมวิหารสี่ของผู้พิพากษาทั่วประเทศไทย ผมถึงบอกพี่น้องประชาชนทุกท่านครับ หลักการทำงานของเจ้าหน้าที่รัฐ สภาทนายความ สภาอัยการสูงสุด ผู้พิพากษาหรือ เจ้าหน้าที่สตช.ทุกอย่างมันเป็นไปตามกระบวนการ เมื่อมีคนร้องเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็ต้องดำเนินการ จะผิดไม่ผิดก็ต้องไปพูดหรือแก้ต่างเอาเอง ปรับ หกพัน บาทเห็นไหมครับ นี่แหละคำว่าเมตตามันมีอยู่จริง แต่ไอ้พวกที่แสมแพม มันน่ะไม่ค่อยรู้อะไร ขึ้นศาลมันยังไม่เคยขึ้นเลย โดน ซัก โดนถาม มันไม่เคยเลย ศาลให้รอลงอาญา เป็นโทษปรับ นี่แหละครับของจริง ถึงบอกไงว่าผมเป็นตัวแทนพ่อแม่พี่น้องประชาชน กราบขอบพระคุณศาลที่ให้ความเมตตากับประชาชน ด้วยความเคารพยิ่งขอบพระคุณมาก นี่แหละครับสาเหตุที่ทนายเขาไม่ไป เขารู้อยู่แล้ว เขาทำงานมาเป็นสิบสิบปี เขาจะไม่รู้เหรอ ศาลตัดสินปรับ หกพัน บาท รอลงอาญา สี่ เดือน ติดคุก สี่ เดือน แต่ให้เป็นโทษรอลงอาญา ไม่รู้ว่ามีรายงานตัวหรือเปล่า แล้วแต่ดุลยพินิจของศาล แล้วอย่างพฤติกรรมของจำเลยไปทุกนัดไม่มีเลื่อน ถือว่าเอาใจใส่กับตัวเอง ทีนี้ท่านเชื่อใจในหน่วยงานของรัฐ หรือองค์กร หรือยังที่แสดงให้ประชาชนประจักษ์ว่า ท่านไม่มีนอกมีในกับใคร ทำไปตามระเบียบการ ไม่จำเป็นที่ลุงกับป้า จะออกมาอธิบาย เสียเวลา คนไม่ชอบอธิบาย ไปร้อยพันเหตุการณ์ มันก็มองเราไม่ดี คนผิดว่าไปตามผิด ไม่ใช่ เอาเขามาโพสต์ มาแขวน ไม่มีประโยชน์ คนที่อยากชนะ ยิ่งแพ้ ถ้าคนไม่รู้จักแพ้ คงจะไม่มีวันชนะได้ ความคืบหน้าล่าสุด ด่วน ลุงพลโดนจำคุก สี่ เดือน ปรับอีก หกพัน บาท คดีครอบครองไม้มะค่าแต้ แต่ศาลสั่งให้รอลงอาญาเป็นเวลาหนึ่งปี ที่ศาลจังหวัดมุกดาหาร นายชัยพลวิภาหรือลุงพล พร้อมกับนางสมพรหลาโพหรือป้าแตน ภรรยาของลุงพลเดินทางมาตามนัด เพื่อฟังคำพิพากษาของศาล คดีครอบครองไม้หวงห้ามวงเล็บมะค่าแต้ โดยไม่ได้รับอนุญาต ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเบื้องต้นศาลมีคำสั่งตัดสินให้นายชัยพลจำคุก สี่ เดือน และปรับเงิน หกพัน บาท โทษจำคุกให้รอลงอาญาเป็นเวลาหนึ่งปี นอกจากนี้เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ศาลจังหวัดมุกดาหารมีคำพิพากษาให้กับนายชัยพล คดีทำร้ายนักข่าวช่องอมรินทร์ทีวี โดยศาลมีคำสั่งจำคุก สอง เดือนปรับ หนึ่งหมื่น บาท แต่จำเลยสารภาพ ลดโทษให้กึ่งหนึ่ง คงจำคุก หนึ่ง เดือนและปรับ ห้าพัน บาท โทษจำคุกให้รอลงอาญาเป็นเวลา หนึ่ง ปีเช่นกัน ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube ค่อยบอกเจ้าแล้ว ได้พูดไว้ดังนี้ครับ คลิปนี้จะตอบกลับหนูผีตอบแทนลุงกับป้า ที่เมื่อเช้ามันออกมาดิ้นดิ้นดิ้นทุกอย่างดิ้นตลอด มันทำอะไรสู้เขาไม่ได้ กูฝากถึงมึงนะ หนูผีออกมาตอบแทนลุงกับป้า เมื่อเช้ามันหาว่าลุงตกหลุมพรางเรื่องของการทำธุรกิจ กูถามว่าลุงแกมีความคิด ลุงแกฉลาดพอ ลุงไม่ตกหลุมพรางนะ กูเนี่ยหาธุรกิจให้ลุงเขาทำ มันไม่รู้อะไร เสือกมาพูด ลุงเขามีค่าใช้จ่ายมากมาย จะให้ลุงมานั่งขอแบรนด์นู้น แบรนด์นี้เหรอครับ มันทำไม่ได้ จะให้ลุงเปิดบริจาคเหรอ ลุงน่ะไม่เอา เลยมานั่งคิดกันว่าจะทำอะไร เลยตกลงกันว่าทำสกินแคร์ ทำครีมเซรั่ม เจลอาบน้ำ เจลล้างหน้า อาหารเสริม นั่งประชุมกันก่อน เราไม่สามารถบังคับเขาได้หรอก เราก็อยากให้ลุงกับป้ามีอาชีพที่มั่นคง ผมเข้ามาช่วยดูแลหลังบ้านให้ระบบต่างๆกับภรรยาผม ผมไม่เคยดูแลแบรนด์เหล่านั้นแบบนี้นะ แบรนด์อื่นน่ะก็มีที่มาผลิตกับผม ที่ผมดูแลให้แบบนี้ มีหลายแบรนด์นะครับ ไม่ใช่แบรนด์ลุงแบรนด์เดียว แต่แบรนด์ลุงน่ะที่ผมลงมาช่วย ผมคิดว่าลุงกับป้าน่ะคงยังไม่แข็ง เลยมาลงมาช่วย พอมาช่วยปุ๊บ ลุงป้าเก่ง สามารถเรียนรู้ได้ไว ระบบออนไลน์ ตัวแทน โปรโมชั่นต่างๆ เก่งจนหนูผี สู้ไม่ได้ มันหาว่าลุงน่ะ เปิดบริษัทตกหลุมพราง มึงเอาสมองส่วนไหนคิด แหม เห็นพี่เขย พี่สาวได้ดี แทนที่จะดีใจ ไอ้นี่น่ะ มันนั่งมโน กูน่ะ ตอบแทนลุงให้ มึงนี่พยายามพูดเรื่องเดิมๆ มันพูดโกหกตอแหลอยู่เรื่อย